สวัสดีนะครับวันนี้ผมมีเหรียญราชาพยัคฆ์ของป๋องสุพรรณจัดสร้างนะครับเป็นเหรียญราชาพยัคฆ์ หลวงพ่อพัดปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับราคาพิเศษปกติผมขายลุ้นละ350 บาท3ลุ้น 1,000 บาทแต่วันนี้มาจัดโปรพิเศษ ใครที่ ซื้อครบ20เหรียญนะครับผมจะให้ราคาเหรียญละ300 บาทแล้วก็จะแถมเนื้อเงินให้อีก1เหรียญด้วยนะครับใครซื้อ20เหรียญขึ้นไป นะครับได้ราคาพิเศษเหรียญละ300 บาทแล้วก็รับเนื้อเงินอีก1เหรียญท่านใดสนใจนะครับแอดไลน์มาเลยนะครับ098 781 5862ใน1ลังนะครับ1ลังเท่ากับ100เหรียญตรงนี้นะครับ100เหรียญเนี่ยนะครับก็จะมีเนื้อเงินการันตีให้2เหรียญแล้วก็ ป๋องสุพรรณครับจะแถมเนื้อเงินนอกลังให้อีก3เหรียญนะครับที่ผมจัดโปรพิเศษวันนี้ นี่นะครับเป็นเนื้อเงินสวยๆตรงนี้นะครับท่านใดที่ซื้อ เหรียญตรงนี้นะครับผมขาย3ลุ้น1 3ลุ้น 1,000 บาทลุ้นเดียว350 บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าซื้อ20ลุ้นเนี่ยนะครับจะตกเฉลี่ย 6,000 บาทนะครับ20ลุ้นราคา 6,000 บาทเฉลี่ยแล้วเหลือลุ้นละ300 บาท นะครับเมื่อ ซื้อ20ลุ้นตรงนี้ผมแถม เนื้อเงินสวยๆตรงนี้ให้อีก1เหรียญมูลค่า 1,800 ถึง 2,000 บาทนะครับเมื่อลบ 6,000 แล้วจะเหลือ 4,000 บาท 4,000 บาทมาหาร20ลุ้นตรงนี้ตกเฉลี่ยเหมือนเราซื้อลุ้นละ200 บาทเท่านั้นเองนะครับวันนี้เลยจัดโปรพิเศษท่านใดที่ซื้อครบ20เหรียญ20ลุ้นตรงนี้รับทันทีเนื้อเงิน1เหรียญนะครับ เป็นโปรพิเศษที่จัดให้วันนี้สมนาคุณจัดเต็มครับสำหรับลูกค้าของเราแต่รุ่นราชาพยัคฆ์ของป๋องสุพรรณ ตกเฉลี่ยแล้วจะเหลือเหรียญละ200 บาทเท่านั้นนะครับเมื่อท่านซื้อครบ20เหรียญในราคาพิเศษไปเลยนะครับสนใจแอดไลน์มาครับ098 781 5862วันนี้โปรพิเศษสำหรับ ลูกค้านะครับสายหลวงพ่อพัดแล้วก็ท่านที่ชอบงานของป๋องสุพรรณนะครับวันนี้เหรียญสวยๆผมเอาตัวอย่างเหรียญเนื้อเงินให้ชมนะครับ นี่คือเนื้อเงินที่จะแถมไปในรายการ สมนาคุณนะครับเมื่อซื้อครบ20เหรียญเนี่ยเราแจกเนื้อเงินกันแบบนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้แอดไลน์มาพูดคุยกันนะครับ098 781 5862นะครับ